โอเค เอาอาหารให้ปลาเลย ง่ายอ้าวโห
เออตาย ตาย
ทำดีๆลูกทำดีๆเดี๋ยวหนูอาจจะตกลงไป
โอ้ ตาย
ไม่มีร่มแล้วมันร้อนร่มอยู่ตรงนี้แล้ว
ฝา
นี่มันอยู่ในนี้เห็นไหมมันอยู่ข้างในเนี่ย <laughs> ชอบชอบมากนะปะครับ โอ้ยเทเบาๆรถมาอีกแล้ว
ใจ
มาดูปลาคราฟกันนะคะเอาหว่านเลยหว่านเลย
จู้
อย่าไปไกลดิเอาไว้ในร่มปลาร้อนลูก
ปลาร้อนเหรอ
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ครับ
ตรงนี้หน่อย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตก
ตรงร่มด้วย
ไปนู่นแล้วเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย บ้าหมดแล้ว
อะไรลูกอะไร ทิ้งทำไม
เขาไม่อยากมีขังยาอยู่อ่ะ
อ๋อมีถังใหญ่เห็นเขาทิ้งไง <laughs> เห็นเขาทิ้งอ่ะเห็นเขาทิ้งเลยทิ้งด้วยนี่ไงเม็ดมันหล่นเต็มเต็มเลย
น่ารักมาก
นี่นี่นี่ไงเม็ดเม็ดมันหล่นนี่เห็นไหม
เอาลูกหัว
นี่ไง
ลูกหัว
นี่เม็ดนึง
มันหนึ่ง
อุ้ยสวยมาก
เฮ้ย ไปดูหน่อยสวย
นี่ไง นี่กี่เม็ด นั่นเม็ดนึงนั่นเม็ดนึงนี่ไง พาดูปลาคาร์ฟนะคะวันนี้ ปลาคาร์ฟสวยมาก
ปลาปลา
อยู่ที่คาเฟ่นะคะทุ่งนาคาเฟ่
ปลาครับดีใจมาก
ปลาคาร์ฟดีใจมากได้กินข้าว
เล่นลูกหัว
ครับ
ลูกหัวน่ารัก
กลับบ้านแล้วเห็นไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอลูกหัวมัน
subscribe ให้คุณยายมาแล้วด้วยนะคะ
ปลาสอง
เพื่อเป็นกำลังใจที่ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ